สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มีไว้เพื่อช่วยให้มนุษย์บรรลุเป้าหมายที่เขาได้รับการสร้างขึ้นมา เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงควรใช้สรรพสิ่งต่างๆเท่าที่จะช่วยให้ตนบรรลุเป้าหมายและหากสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ เขาก็ควรจะเลิกผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเสีย เมื่อเราพูดถึงเป้าหมายของชีวิต หลายๆคนอาจจะคิดถึงสิ่งที่เราต้องการหรือสิ่งที่น่าพึงพอใจในชีวิตนี้เช่นอาชีพในฝันตำแหน่งหน้าที่การงานที่ได้รับค่าตอบแทนสูง ตำแหน่งอันทรงเกียรติการประสบความสำเร็จในธุรกิจ ความร่ำรวยหรืออาจจะเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่นการยอมรับจากผู้อื่นการนับถือตนเอง หรือความภาคภูมิใจในตัวเอง คำถามคือสิ่งเหล่านี้เป็นเป้าหมายสำหรับชีวิตมนุษย์จริงๆหรือ ชีวิตมนุษย์ต้องการเพียงแค่ความปลอดภัยในชีวิตความมั่งคั่งทางวัตถุ หรือความมั่นคงทางอารมณ์เท่านั้นหรือว่าชีวิตของมนุษย์ต้องการความหมายบางอย่างที่อยู่เหนือสิ่งที่เรามองเห็นและมากกว่าชีวิตในโลกนี้ นักบุญอิยาซูแห่งโลโยลาเป็นผู้หนึ่งที่ครุ่นคิดเกี่ยวกับคำถามเหล่านี้ เมื่อครั้งที่ท่านได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับกองทัพฝรั่งเศสในการรักษาป้อมปัมโปลนา ทำให้ท่านต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านเกิดของท่านในช่วงเวลาของการรักษาตัวนี้ท่านได้มีโอกาสอ่านหนังสืออยู่2เล่ม คือเป็นหนังสือเกี่ยวกับชีวิตของพระคริสต์และชีวิตของนักบุญ การที่ท่านได้อ่านหนังสือ2เล่มนี้ทำให้ท่านเกิดความคิดเพ้อฝันไปใน2ทาง ทางหนึ่งท่านคิดไปถึงชีวิตของการรับใช้กษัตริย์แห่งสเปนชีวิตในฐานะของข้าราชบริพารรับใช้เจ้านาย อีกทางหนึ่งท่านก็คิดจินตนาการไปว่าหากท่านดำเนินชีวิตเหมือนกับนักบุญท่านจะเป็นอย่างไร หรือคิดว่าถ้าท่านทำสิ่งเดียวกับสิ่งที่นักบุญเหล่านั้นได้กระทำแล้วจะเป็นอย่างไร ท่านนักบุญใช้เวลาครุ่นคิด กับแนวความคิดสองอย่างนี้เป็นเวลานานหลายชั่วโมงต่อวัน กระทั่งท่านสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างความคิดทั้งสองอย่างนี้ ความคิดทั้งสองอย่างนี้ทำให้ท่านมีความสุข จนท่านสามารถใช้เวลานานๆ อย่างมีความสุขในการคิดเรื่อยเปื่อยไปได้ตลอดเกือบทั้งวัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันก็คือความคิดในการที่จะเป็นทหารรับใช้กษัตริย์สเปนนั้น ท่านมีความสุขเฉพาะอยู่แต่เวลาที่คิดเท่านั้น แต่หากหยุดคิดเมื่อไหร่ความสุขนั้นก็แทบจะมลายหายไปในทันที ในขณะที่ความคิดที่จะดำเนินชีวิตเลียนแบบนักบุญนั้นหรือทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกับที่นักบุญเหล่านั้นได้เคยกระทำก็ทำให้ท่านมีความสุขทั้งในขณะที่ท่านกำลังคิดและยังมีความสุขต่ออีกระยะหนึ่งแม้ว่าท่านจะหยุดคิดไปแล้วก็ตาม การเคลื่อนไหวของจิตทั้งสองชนิดนี้ ทำให้ท่านต่อมาได้เขียนในหนังสือการปฏิบัติจิตของท่านเกี่ยวกับการแยกแยะจิตสองประเภท จากประสบการณ์ทางจิตที่ท่านได้รับขณะรักษาตัวอยู่ที่บ้านของท่านนี้เอง ทำให้ท่านกล่าวถึงหลักการและพื้นฐานในหนังสือการปฏิบัติจิตได้ดังต่อไปนี้ มนุษย์ได้รับการสร้างขึ้นมาเพื่อถวายการสรรเสริญเคารพเทิดทูนและรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราด้วยการกระทำดังกล่าวนี้วิญญาณจะได้รับความรอดพ้น สรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้มีไว้เพื่อช่วยให้มนุษย์บรรลุเป้าหมายที่เขาได้รับการสร้างขึ้นมา เพราะเหตุนี้มนุษย์จึงควรใช้สรรพสิ่งต่างๆเท่าที่จะช่วยให้ตนบรรลุเป้าหมายและหากสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นอุปสรรคต่อเป้าหมายสูงสุดของมนุษย์ เขาก็ควรจะเลิกผูกพันกับสิ่งเหล่านั้นเสีย ดังนั้นเราต้องวางใจเป็นกลางกับบรรดาสิ่งสร้างทั้งปวงในสิ่งที่เราเลือกได้ตามใจชอบและไม่ได้เป็นสิ่งต้องห้าม ด้วยเหตุนี้เราไม่ควรปรารถนาสุขภาพสมบูรณ์มากไปกว่าการเจ็บไข้ ร่ำรวยมากกว่าการยากไร้มีเกียรติมากกว่าไร้เกียรติมีชีวิตยืนยาวมากกว่าชีวิตสั้น แต่เราควรปรารถนาและเลือกเฉพาะสิ่งที่เอื้ออำนวยมากที่สุดต่อการบรรลุเป้าหมายที่เราได้รับการสร้างมา หลักการและพื้นฐานที่ท่านนักบุญอิญาซิโอแห่งโลโยลากล่าวถึงนี้ จึงกล่าวได้ว่าเป็นทัศนคติพื้นฐานในการดำเนินชีวิตคริสตชน ที่เป้าหมายของเราไม่ใช่สิ่งต่างๆในโลกนี้หรือสิ่งต่างๆที่โลกจะสามารถให้เราได้แต่อยู่ในสิ่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าจะมอบให้แก่ผู้เชื่อในพระบุตรของพระองค์ทุกคน สิ่งต่างๆในโลกที่เรามีหรือพยายามจะมีในโลกนี้จึงไม่ใช่เป้าหมายในตัวของมันเองแต่ล้วนเป็นของประทานจากพระเจ้าเพื่อช่วยให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายในชีวิตนิรันดรได้ ดังนั้นเราจึงควรใช้สิ่งที่เรามีในโลกนี้เพื่อทำให้เราเหมาะสมกับสิ่งที่เราจะได้รับผ่านทางพระคริสต์เจ้า กล่าวคือเราควรจะใช้สิ่งที่เรามีในโลกนี้เพื่อการแบ่งปันซึ่งกันและกัน แบ่งปันกับผู้ขัดสนเพื่อการรับใช้ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก หรือมีความต้องการต่างๆและเพื่อการเสริมสร้างและสร้างสิ่งดีงามให้แก่กันและกัน เราควรเตือนใจเราเสมอตามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงตรัสไว้ว่าท่านทั้งหลายจงอย่าสะสมทรัพย์สมบัติบนแผ่นดินนี้เลยที่นี่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายถูกสนิมและตัวขโมยทำลายถูกขโมยเจาะช่องเข้ามาขโมยไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์เถิดที่นั่นไม่มีสนิมและตัวขโมยทำลายขโมยก็เจาะช่องเข้ามาขโมยไม่ได้เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใดใจของท่านก็อยู่ที่นั่นด้วย
ขอเชิญร่วมสนับสนุนทุนการเรียนสำหรับนักศึกษาที่ยากไร้ ได้ที่มูลนิธิยุวพัฒน์โครงการเยสุอิตเพื่อการศึกษา ขอพระเจ้าอวยพรในน้ำใจของท่านครับ หากใครดูจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ